ก็โย่ท่านผู้ชมทุกท่าน <laughs> อีกแล้ว เออ ก็วันนี้มาแคส Minecraft กันอีกรอบหนึ่ง ก็ นั่นดิ ก็เอ้า อีก ทำไมมาแคสที่อะไรตอนกลางคืนทุกทีเลยให้ตายสิ ก็วันนี้เป็นวันยาวๆโว้ยีเปอร์เป็นวันยาวๆวันหนึ่ง โอเค อ้าว ก็วันนี้ ก็ทำไงได้มันว่างอะ เสียงอาจจะเบานิดนึง พูดดังไม่ได้ โอเค วันนี้เราจะไปไหนกันอ๋อ อยากรู้ใช่ไหมไปไหนกันเอา เคลียร์ของในตัวแบบ อย่างหนึ่งคือเราต้องเคลียร์ของในตัว อย่าเอาไปเยอะเลยเอาที่ขุดไปก็พอ เนี่ยเก็บไปมันไม่มีอะไรให้ละเก็บไป ชึบ หวังว่าจะไม่เป็นไรนะ เอาไปด้วยดีไหมเนี่ย ก็ ดีมั้ง มั้งนะ อะไรอะขาดอะไรอะ เอ๊ะรู้สึกมันหายไปปะ หายไปไหนอะ หายไปไหนอะ เอ๊ะ วุ่นวายแท้ อีกแล้วเหรอ อี มานี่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  สิงจังเลย จะว่าไปทำฟาร์มวัวกันดีกว่า อย่าเพิ่งไปเลยอุปกรณ์หาย ให้ตายเถอะโล ก็ ทำรั้ว ไม้ไม้ ไม้ ชึบ อ๋อ เออ น้อยไป อืม เก้าหนึ่งสองสามสี่ฮะ เกิน แวบ แวบ พอแปลว่า ขาดอย่างหนึ่งด้วย เออ เออจะว่าไปแถวนี้มีวัวไหม ต้องออกหาเนาะ ไป ก่อนอื่นก็ ทำให้มันเช้าก่อนแล้วกัน เอออาจจะได้ยินเสียงลมเป็นระยะระยะ เอ้ยพูดไปแล้วหรือเปล่าวะ เออช่างเถอะ อี มึนๆ เป็นไงสเกลตันโดนเผาอ้าว ฉลาดอะ เฮ้ยสเกลฉลาดอะ สเกลฉลาดอะ ใครมา อ๋อไม่มี เอ้ยสงสัยต้องพกของแล้วล่ะ พกขวานตัดไม้ มา ขวาน พรั่วพรั่วขาดพรั่ว งอ อย่างงาม อืม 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 เล่นไมน์คราฟขนาดนี้ยังเดินไม่ตรงทาง รู้สึกซอมบี้ที่จะ drop แครอทได้จะเป็นซอมบี้ใส่เกราะทองปะ drop แครอทกับมันฝรั่ง แต่นานๆทีจะเจอแฮะ อ๋อใช่ แครอททำการปลูกเรียบร้อยอยู่ตรงนี้นี่ แถวเนี้ยแถวเนี้ยทั้งแถวเนี่ย เดี๋ยววันอื่นค่อยแยก วันนี้อยากจะทำฟาร์มวัวสักหน่อย เฮ้ยอยากไปงานแคร์ ไปไม่ได้อะ เซ็งจุง เอ๊ะ ฮึจะอ่ะ อ้าวไม่มีอะไร <laughs> ตกใจทำไม มันไม่มีคนเล่นด้วยมันก็เหงาเนาะอยากจะเปิดเซิร์ฟแต่ก็ เปิดไม่ได้อะไม่มีคนมาเล่นด้วย กำลังแบบ เคลียร์พื้นที่ เคลียร์พื้นที่ในการเพาะปลูก น่ะอย่างงาม ออกดีไหมเนี่ย ไม่ต้องใหญ่มากเนาะ คงไม่เรียงเยอะขนาดอะ เกิน ง่ะ ปักไป ไหนๆก็ไหนๆเกินขึ้นมาละ <laughs> เหมือนคอกจริงๆเลย วันหลังเดี๋ยวเขาแบบพาชาวแก๊งใจเย็นมานั่งเล่น แก๊งใจเย็นมาเล่นกัน วัวแถวนี้ อุ๊ Enderman อย่าไปมองหน้ามันนะก้มไว้ก้มไว้ <laughs> เวอร์กัน อ่ะ ตัวอะไรอ่ะเอ้ย skeleton จมดิน อุ้ยได้ยินเสียงทรายนึกว่า อ่ะ แกะไว้เดี๋ยวทีหลังก็ได้ไม่ได้เล่นใน 1.8 เนื้อไม่มีให้เด็ก ไม่ใช่ดอเด็กไม่ใช่ดอเด็ก เนื้อไม่มีให้กิน เกือบแล้วเกือบหลุด เอามีวัวตัวเดียวเหรออยู่ตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวไปไหนล่ะ เราจะถือพลั่วออกไปผจญภัยนอกโลกกัน จะ มีอะไรไหม นะไม่มีเว้ย เธอเอ้ยตกใจหมด <laughs> แค่แกะยังตกใจเฮ้ยไปเล่นพวกไฟในนี่มันจะเป็นยังไงนะ เฮ้ย เกือบตก เออค้าง อี วิ่งไม่ได้เลยใช่ไหม นั่นไง โอ้ดอกไม้ เอากลับบ้านแป๊บ น่ารัก อาชาไอ้อะ เฮ้ยเป็นไรอะ กระตุกอะไรอ่ะอ๋อ อ๋อรู้แหละกระตุกอะไร เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอเซฟไฟล์แป๊บ รู้แหละกระตุกอะไร เซฟไฟล์ยังไม่เสร็จนี่เอง <laughs> อีกยาวแน่เลย ไม่เป็นไร กระตุกนิดนึง ไม่มีวัว โหทุ่งลาบ <laughs> ทุ่งลาบน่าสร้างบ้านอ่ะ ทำไมเราไม่มาอยู่แถวนี้อะ แต่วันหลังย้ายบ้านมาดีกว่า แต่วันหลังย้ายบ้านมาดีกว่า อะไรเนี่ยรอบบ้านมีวัวตัวเดียว ถามขุดไปทำไม ก็ เออนั่นดิขุดไปทำไมไม่รู้เหมือนกันช่างมัน รอบบ้านมีวัวตัวเดียวเหรอ โหอะไรอ่ะ อย่างเงี้ยเราจะเพาะพันธุ์วัวไงอ่ะ หรือว่าเราเผลอ ตีวัวตายหมด ไม่นะ ผิดไปแล้วไม่ เออ ผิดไปแล้วอ่ะ คุยบอกว่าเหลือตัวสุดท้ายตอนนั้นยังเห็นอีกตัวหนึ่งอยู่เลยอ่ะ ตอนนั้นเห็นอยู่สามตัวมั้งหายไปไหนหมดอ่ะ อย่าบอกว่าจมน้ำตาย วัวมันตายง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่น่าจะง่ายขนาดนั้นนะ ตอนนี้ก็มีแต่แกะ แล้วก็เกิดปรากฏการณ์แกะกินวัว หรือว่าปลาหมึกลากวัวลงไปกิน เงือบ แบะ แบะ นี่ไง แบะ ชับ จัดจานีนะจานีนะจัดเจ้า โอเค <laughs> เย่ โอ้ยแหลกจังเลย เอ๊ะเราเริ่มอัดตั้งแต่ตอนไหนกี่นาทีแล้ว เดี๋ยวค่อยดูก็ได้ ตอนนี้27นาทีแล้ว อีกสัก10นาทีค่อยเลิกแล้วกันเนาะ โหไก่ ไก่ โอ้ไก่กลับบ้านแบบ ไม่เอาแล้ววัวฟาร์มไก่ก็ได้ ไข่มโหฬารชัวร์ หวังว่ากลับบ้านได้ก่อนมืดนะ ไม่ทันละ ใกล้จะตกดินแล้วเร็วไก่เร็ว เร็วรีบมาเร็ว เร็วไก่ เร็วอีกนิดนึงจะถึงบ้านแล้ว อีกนิดนึงที่ไหนวิ่งมาตั้งไกล อื้อหือ นี่ถ้ามีต้นไม้ให้ปีนนี่แบบโอ้โหพาไก่ขึ้นต้นไม้แล้วน่ะ ไก่ มาเร็ว โอ้ยสนใจกันหน่อยดี ไก่ ไม่เป็นไรอีกนิดเดียว ใครอะ ไม่มี <laughs> ไก่ตัวนั้นเดินไปสักไก่ใช่มานี่ หิว มาเร็ว ไก่หรือเป็ดเนี่ย <laughs> น่ารักเชีย หวังว่าคงไม่มีคลิปโอ้โหเรียงแถวกันขึ้นมา น่ารัก <laughs> โหเรียงแถวกันขึ้นมาเอาแล้วนั่น เศร้าเหรอ เอาอะไรคือการมองละเมิน มา เร็วๆไปเร็ว กลางคืนแล้ว <laughs> ซอมบี้บุกนะเออ แถบทะเลทรายนี่ก็ monster เยอะซะเหลือเกิน อ้อมทะเลทรายนิดนึง เนาะ อุ๊ยมืดอย่างไวอ่ะ หืม มืดอย่างไวอ่ะ โห หวังว่าคงไม่เจอ creeper นะ ก็3ตัวก็ได้ Skeleton ไม่กลัว ซอมบี้ไม่กลัว กลัว creeper เหลือ2ตัวแล้วว่า น่าจะมีเชือกอ่ะ โห เดินล่ออย่างงี้มันลำบาก อ้าว วัว ทำไมวัวทำงี้ โห เดินหาตั้งนานอยู่ตรงเนี้ย โอ้ เฮ้ย ซอมบี้เริ่ม โอ้โห โอ้โห พ่อไต พ่อไต พ่อไก่ตายหมูแน่ โอ้ตาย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  ไม่ต้องพาไก่กลับบ้านกันละ โอ้โห สี่ทิศ ใกล้จะถึงจุดปลอดภัยแล้ว ทุกคน ไก่ มารวมตัวกัน ขอเคลียร์แป๊บ อือหือ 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 โห อีกแล้ว อะไร ถึงกระดากันเลย มาไก่ไก่ มา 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 มารวมตัวกัน รวมตัวกัน ไก่ ไม่มองเลย โอ้ วิ่งก็ไม่ได้ เดินก็ไม่ได้ อู้ตะ โอ้ปรากฏการณ์แขนชา อือหือ ตัวนั้นทำให้ไก่ตายได้นะน่ะตัวนั้นอ่ะ ถ้ามันปาขวดยาพิษใส่เป็นเรื่อง กลับบ้านอย่างเป็นสุขบ้างเถอะ อุ๊ข้างหน้านั่นน้องเขียว ไม่เอาเดี๋ยวเราฟาดไก่ตาย อี เมื่อไหร่ไก่จะถึงบ้าน เออเดี๋ยวค่อยกลับมาเอาพรุ่งนี้แหละ ดู มีง้อ ซูซีดกันเลยทีเดียว เราเจอน้องซูซีดโดด ถามซูซีเป็นใครซูซีคือน้องคิปเปอร์หรือน้องเขียว ของเรานั่นเอง ชึบอ้าวนอนเออ ถือข้าวนอน <laughs> เฮ้ ก็ เดี๋ยวเอาไก่มาแล้วปิดคลิปเลยดีกว่า ไก่ ไก่ เนี่ย ทำไมสเกลไม่โดนเผาอ่ะ เออ อืม เฮ้ยทำไมไม่โดนเผาอ่ะ ทำไมอ่ะ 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 อ้าวโดนนี่นะ อุ๊ยตะ ใจ ว้า ปิ้ว ปิ้ว น้องซูซีด ไก่จ๋า ได้ยินไหมว่าเสียงเรา เอา อุ๊ยไก่ออกไข่ ไก่สองตัวนั่นน่ะ มานี่มานี่ สองตัวนั่นน่ะได้ยินเปล่ามานี่ ละไข่ไก่ ไก่ นี่มา ชึบ มาเร็ว ไป <laughs> ไก่ไม่มา ไก่อ่ะใจเย็นเอ๊ะ มาเร็ว มา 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 ลุง โดด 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 โดดขึ้น โดดขึ้น โดดขึ้นสิ โดด เออ นั่นแหละ เออ เก่งมาก อี โดด โดดเข้าสิไก่ โดดขึ้นมา เออ นั่นน่ะ ไก่ โดด โดด โดดตาม โดดตาม เออ นั่นน่ะ เก่ง มา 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 เข้ามาในนี้มา เออ ฮ่าฮ่า จับไก่ อ้าว <laughs> เข้ามาดีๆ เออ นั่นน่ะ อ้าว ขังตัวเอง ดีมาก เอาไป <laughs> โอ้ ลูกไก่ตะลัก <laughs> อีกจุดไม้หนึ่งวัว ตกลงเราจะทำฟาร์มไก่หรือฟาร์มวัวเนี่ย มา อ้าว ช่างมาเถอะ <laughs> จะว่าไป ข้างบนไฟไม่ได้ปัก จะมีตัวอะไรเกิดขึ้นไหมนะ ก็จับไก่เสร็จละ ก็ จบ อีกคลิปหนึ่งนะฮะ สวัสดีค่ะ อ่ะ ลืมไปกดย่อ สวัสดีค่ะ